กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมกันอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดแนวจัดทีมต่อสู้กันดั้มนะ ก็มาลง store ไทยแล้วล่าสุดเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้เลือกเติมนะฮะว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะ Power of God ใครยังเล่นอยู่นะฮะ อ่า Facebook ไลน์ แอดนะฮะก็เว็บไซต์ตามนี้เลยครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะก็สามก๊กแท็กติกเอ็มนะฮะอีกหลายๆเกม store ไทยมีหมดเลยนะฮะจากวัน Ragnarok นะแล้วก็ Ragnarok อ่าที่เปิดใหม่วันนี้ แล้วก็แลกอ่า Summoner War Chronicle นะอีกหลายๆเกมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะฮะ มาดูครับมีเซิร์ฟเดียวนะฮะตอนนี้ยอดดาวน์โหลดแค่หนึ่งอยู่เลยนะ หนึ่ง เค เนี่ยเลือกได้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะ เราต้องเป็นผู้ชายนะฮะผม อ่าก็เดี๋ยวนะ ตั้งชื่อไปนะครับผม confirm เนี่ย ภาพสวยเลยนะแนวต่อสู้นะฮะหุ่นยนต์นะผม อ่า มันเขียนทดลองใช้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันหนีลิขสิทธิ์เนาะประมาณนั้นนะลิขสิทธิ์มันแพงนะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมาก ลง store ไทยแล้วนะครับผม เอาเรื่อง บอกได้เลย แฟนคลับหุ่นยนต์ไม่ไม่ควรพลาดนะ อันนี้แจกตัว <laughs> แจกตัวกากมานะหนึ่งตัว เนี่ยแล้วก็ Main Stage Battle นี่ login เข้าไปนะฮะ ก็น่าจะเล่นสนุกสนุกได้นะฮะแก้เครียด ใครไม่มีเกมเล่นก็จัดมาได้นะฮะ นี่ฮะตัวนี้เหมือนแท้งนะ แต่ที่แจกมาเผ่าเดียวกันหมดเลยนะสีม่วงๆนะฮะ อีงานดีไหม อ่า ของดีของดีนะครับผม อ่าอันนี้ก็คำว่า เอ็ม เอส ก็คือจัดตัวละครนะครับผม อ่าแล้วก็กดตรงนี้นะครับ อัพเลเวล ตัวละครนะฮะดูว่าภาพโคตรสวยฮะ ทำอย่างดีครับผม แล้วกดตรงนี้ไปนะครับผม บวกเข้าไป อ่า อันนี้น่าจะเป็นคนขับนะฮะพลขับ ประมาณนั้น เนี่ยแล้วก็ ไปที่ต่อสู้ด่านต่อไปนะครับผม ด่านที่สาม โอ้ภาพสวยนะฮะ เออใครชอบแนวหุ่นยนต์นี่ไม่ควรพลาดเลยนะ ไอ้ยะ แทงมันเยอะสามตัวเลยครับผม สี่รวมตัวหลังด้วยนะครับผม นี่ ulti ก็แรงอยู่นะ ตัวที่แจกมานะผม เดี๋ยวเปิดจริงไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะผมเอ้ยนี่ไงมาอีกตัวนึงแล้วนะฮะ ตัวม่วงนะครับผม อ่าเล่นตามด่านมันก็จะแจกทั้งอ่าหุ่นยนต์แล้วก็ อ่าตัว พลขับด้วยเนาะ นี่เอาลงสนามแล้วนะครับมีให้เลือกหลายตัวมากนะครับผม ในกาชานี่เพียบเลย นี่ตัวใหม่โอ้โห เป็นไง ยิงหมูด้วยนะฮะ ภาพอย่างแจ่มนี่ไงแจกตัวนี้อีกแล้วนะฮะ มารัวๆตัวแจกนี่ฮะเดี๋ยวด่านนี้น่าจะแจกตัวนี้พลขับ นี่เอาลงไปครับผม อ่านี่มายืนข้างหน้า ตัวนี้น่าจะเป็นแท้งนะผม อ่าจัดไป ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพของเราด้วยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยน้องโอท็อปอัพนะฮะ ก็ดูตัวใหม่ โอ้ยกลางโลครับผม จัดไป ไม่รู้ตัวไหนตัวแท้งนะฮะมั่วไปหมดแล้วแต่แบ่งสีแบ่งเผ่าอย่างชัดเจนนะผม แล้วก็มี buff บนหัวนะผม ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว อ่าเขาก็น่าจะสอนอัพ ตะกี้ chapter ศูนย์นะอันนี้ chapter หนึ่งแล้วนะฮะ อย่าบอกนะเป็นเกม idle จัดทีมต่อสู้นะฮะ แต่ยังไม่เห็นกล่อง idle เลยเนาะ น่าจะลงได้ห้าตัวพร้อมกันเนี่ยแต่ต้องรอระบบอ่าเล่นด่านในเรื่องเราเปิดเรื่อยๆเอ้ยฉากนี้สวยนะฮะ ใช้ไปก่อนนะฮะ ทำไมเลเวลสิบหมดเลยวะ เออเอาตัวไหนลงมาก็เลเวลสิบหมดเลย นี่กลางโล่ให้เพื่อนสองคนนะฮะ ตัวมันเองด้วยแล้วก็ตัวเพื่อนด้วยด้านหลังนะฮะ งานดีมากนะครับผม น่าเล่นจัด ใครไม่มีเกมเล่นช่วงนี้นะครับผม จัดไปเลยครับเกมนี้สบายๆ ไปเยี่ยมเขาให้เนี่ย นี่หุ่นยนต์ก็มีหลายรูปแบบนะฮะ โอ้มันบัฟดาบด้วยนะบัฟโล่มันเราเลยวะ ไปเยี่ยงนะฮะ ไม่มีระยะนะครับผมสำหรับคนชอบเกมแนวนี้เนาะ แนวหุ่นยนต์นะเหมือนกันดั้มเลยนะผม อ่าเนี่ย quest น่าจะเป็น quest diary หรือเปล่านะ รับไปนะฮะ เต็มหลอดนี้จะได้อันนี้น่าจะเป็นใบกระชาหรือเปล่านะ quest อยู่ตรงนี้ มีพลังงานด้วยนะ แกลเลอรี่หุ่นยนต์เนี่ยสามารถรับ เพชรได้ตรงนี้ด้วยนะ นี่นะผม ทำดีนะ อุ้ยมีตัวนี้ด้วย ภาพมันชัดมากเลยดูดิภาพสวย ภาพสวยมากดูดิ มีเงามีแสงแบบดีมากเลยครับทุกคน เอาเรื่องนะฮะ ดูดิแต่ละตัวเงาแสงโคตรแจ่มนะฮะ หมุนเร็วๆหน่อยเออนี่เราหมุนเองก็ได้นะฮะ นี่มี Battle Preview ด้วยนะฮะเออ <laughs> เออสามารถเอาหุ่นยนต์ไปรีวิวได้ ตัวละครที่เราจะไม่มีนะดูดิ เออดูสกง skill ได้นะฮะ เออแจ่มดีครับเข้าท่านะฮะ เออเอาเรื่องนะครับแบบ เราต้องการเอาตัวไหนลงไปดูได้นะฮะ ไปสัมผัสได้ จะมีสาม skill สอง skill สี่ skill นะฮะ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะผม โอ้โหตีหมู่ ดาบ อ่ามีสอง skill ปืน ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ โอ้มีตัวสวยๆเยอะมากเลยครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะ ไล่ดูหาได้เลยเนาะ นี่เผ่าไหนเป็นเผ่าไหนนะผม โอ้ เพียบเลยครับผม เต็มเหนียวไปเลยครับท่าน นี่ของแท้ต้องมีสี่ skill นะผม มาดูได้ครับชอบตัวไหน โอ้ตัวนี้เป็นตัวฮิวกลางโล่ครับผม โอ้นี่เป็นตัวฮิวกลางโล่ buff cooldown ลด cooldown ด้วยหรือเปล่านะให้เพื่อนนะฮะ โคตรแจ่ม แจ่มมาก แกลเลอรี่ไปดูได้นะฮะ แล้วก็ ลองอัพสักตัวนะผม มีอัพดาวด้วยนะ เดี๋ยวผมลองอัพให้หมดดิ อึ๊บ อ่า อัพได้นะฮะ อ๋อ ไม่ได้ต้องมีเศษตัวนี้ อันนึงแล้วก็อัพ ถึงจะเข้าขั้นได้เนาะ น่าสนใจมากนะฮะเกมนี้ แจ่มมาก ต้องจบด่านหนึ่งขีดสิบมั้งครับถึงจะได้เปิดกระชานะผม ดูอะภาพมันสวยเกินนะฮะ ยิงภาพตัวละคร artwork นี่แบบเงาวับเลย ผมว่าอัพตัวตีหมูดีกว่า ผมไปอัพกันดั้มแม่งตัวตีเดี่ยวนะฮะ เอาครับ นี่ครับมี war ตรงนี้ น่าจะเป็นโหมด challenge นี่ไง เอาลูกอุกาบาตนะฮะ เอาไว้อัพขั้น แล้วก็เพิ่ม skill นะผม โอ้โหตีแรง โอ้โหตัวศัตรูตัวนี้ใหญ่มากนะบอส กด skip ข้ามได้ด้วยอ๋อ เออ มีคูณสองแล้วนะฮะ เปียงเขาให้ เดี๋ยวไปตั้งค่าลองเสียงภาคดู ไอ้ยะ ได้มาหนึ่งแล้วผม แล้วเราก็ไปอัพ เอามันเลือกให้อัพตัวนี้ เวรกรรม เออ มันเลือกให้อัพตัวนี้ฟรีไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรแล้วอะไปอัพตัวนี้คืน นี่ฮะ นี่ ก็จะเป็น skill ปลดล็อก เรามี skill เนาะที่สอง แล้วก็จะทำเลเวลห้าสิบได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองสักด่านนะฮะ ดูดิ awake แล้ว skill จะแรงขนาดไหน เจ็ดร้อยสี่สิบกว่านะฮะ ปลด skill สอง นี่ฮะ skill สองโอ้โหดาบ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยเปิดระบบยาวๆกันนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม